ไม่เคยหลบหนี นก อุษณีย์ เผยเหตุที่ไปโคราช เพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องทำโรงทาน เรียกได้ว่าออกมาเคลื่อนไหวเคลียร์ให้ทราบอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ได้หลบหนีหมายเรียกแต่อย่างใดสำหรับนักแสดงสาวนก อุษณีย์ วัฒฐานะ หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามเข้าจับกุมเจ้าตัวและอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักจั่น อคัมย์สิริในข้อหาหมิ่นประมาทจักจั่นและเควัฒนา โดยการโฆษณาที่จังหวัดนครราชสีมา และต่อมาทั้งคู่ก็ได้รับการประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวคนละ 100,000 บาทกับทางพนักงานสอบสวนสน.บางเขน ก่อนนัดส่งฟ้องศาลในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ล่าสุดนก อุษณีย์ก็ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ชี้แจงค่ะเราไม่เคยหลบหนีหมายเรียกตามที่มีข่าวออกไป ไม่เคยขาดการติดต่อกับพนักงานสืบสวนเจ้าของคดี มีหลักฐานการติดต่อและหนังสือแจ้งเลื่อนเข้าพบครบถ้วน ที่มาโคราชเพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องทำโรงทาน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ยกเลิกนะคะ เจอกันเหมือนเดิมตามที่อสม.ได้ประสานไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่สาวนกได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปแล้วนั้น ต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้กับเธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว